ลองดูธนู 2 คันก่อนขึ้นสายนะครับ คันแรกจะเป็น Composite Bow หรือว่าธนูวัสดุผสมนี่ครับ รูปร่างจะเหมือนตัว C นะครับ เวลาขึ้นสายก็จะโน้มกลับมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้เอ็นแล้วก็เขานะครับ เอามาประกอบมากันเป็นธนู composite นะครับ ตัวต่อมาเป็นธนูไม้นะครับ ตัวนี้เป็นธนู longbow นะครับนี่ลักษณะก็จะเป็นตรงๆนะครับ มีคำถามว่าเอ๊ะธนูไม้เราสามารถดัดเอาไป steaming หรือว่าเอาไปอังความร้อนสามารถดัดให้มันรูปร่างเหมือนตัวธนู composite ได้ไหมนะครับ สามารถทำได้นะครับ แต่มันอาจจะแตกได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าเรื่องข้อจำกัดของวัสดุไม้เนี่ยมันจะมีความสามารถในการสปริงตัวอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ก็เลยจะเหมาะกับรูปร่างที่เป็นลักษณะเป็น longbow มากกว่านะครับ เพราะมันจะสามารถกระจายแรงได้มากกว่านะครับ ก็ลดความเสี่ยงในการแตกได้ แต่ในส่วนของธนู composite เนี่ยด้วยความที่มันเป็นวัสดุผสมนะครับ มันก็จะมีการสามารถให้ตัวหรือว่าการโค้งได้ค่อนข้างดีกว่านะครับด้วยความที่มันเป็นมีทั้งเขา มีทั้งไม้ มีทั้งเอ็นนะครับ ช่วยทำให้การกระจายแรงแล้วก็สปริงตัวมันค่อนข้างดีนะครับ แต่ก็ต้องแลกมาเรื่องของกระบวนการในการทำที่ก็ต้องใช้ความชำนาญแล้วก็เวลาในการทำค่อนข้างนานนะครับ ก็เป็นธนูที่มีเสน่ห์ทั้งสองแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางธนูแบบเป็นวัสดุแบบเป็นไม้นะครับ หรือจะเป็นธนู composite ครับ